สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกโมงเช้าเศษๆนะครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ พรุ่งนี้ สองกลุ่มรับเงินนะครับ กลุ่มที่หนึ่งครับ พรุ่งนี้ ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะมีเงินเข้าบัตร ร้อยบาทกับห้าสิบบาทตามเกณฑ์นะครับ เป็นเงินผู้สูงอายุ ของเดือนมิถุนายน หกห้า นะครับ วงเงินนี้กดเงินสดได้ครับ เก็บสะสมในบัตรก็ได้นะครับ ผู้สูงอายุที่จะได้เงินก็คือ ผู้สูงอายุที่ มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และมีอายุครบ หกสิบ ปีอยู่ก่อนเดือนมิถุนายน จึงจะได้นะครับ ส่วนผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปี มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีอายุ หกสิบ ปีในเดือนมิถุนากรกฎาคมสิงหา สามเดือนนี้นะครับ จะยังไม่ได้เงินวันที่ สิบห้า เพราะยังไม่ถึงรอบจ่าย เพราะวันที่ สิบห้า เนี่ยเขาจ่ายเงินผู้สูงอายุของเดือนมิถุนายนนะครับ กลุ่ม ผู้สูงอายุที่มีอายุครบ หกสิบ ปีในเดือนมิถุนายน กรกฎาคม สิงหาคม หกห้า นั้น ยังไม่ถึงรอบจ่ายนะครับ กลุ่มสองครับ ที่จะได้เงิน สิบห้า สิงหาคมวันพรุ่งนี้ครับ ก็คืออสมทั่วประเทศ แล้วก็อสสของกทมครับ พรุ่งนี้รับ ค่าบริการ หนึ่งพัน บาทนะครับ ใครที่เป็นสมาชิกชกสอสมแห่งประเทศไทยหัก สองร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับ ใครที่ค้างจ่ายก็ นอกจากจะหัก สองร้อยสี่สิบสี่ แล้วยังหัก เดือนก่อนๆที่ค้างจ่ายด้วย รายละเอียดเคยทำคลิปให้ดูแล้วนะครับ ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ